โอเคผมทุกคนกล่าวสวัสดีครับผมไปรู้ทุกคนกันด้วยนะผมสำหรับวันนี้พี่ก็อยู่ในเกม Free Fire อยู่ในเว็บนะครับผม DID Store Shop นะทุกคนสำหรับน้องคนไหนนะที่อยากได้ ID นะผมในงบหลักสิบนะผมวันนี้พี่พาทุกคนมาอยู่กับเว็บนี้เลยนะครับผมแล้ววันนี้พี่มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะผมสำหรับใครที่อยากได้โค้ดนี่ครับผมเดี๋ยววันนี้พี่เอาโค้ดให้น้องๆทุกคนได้ดูกันเลยนะทุกคน ก็ก่อนอื่นนะผมเดี๋ยวเราเนี่ยผมต้องมาสมัครกันก่อนนะผมสำหรับวิธีการสมัครนะผมก็ทางด้านบนจะเป็น user นะผมบรรทัดที่2จะเป็นรหัสผ่านนะผมบรรทัดที่3ก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนี่ครับผม3อย่างนี้ก็ต้องจำให้ได้ด้วยนะครับทุกคนไม่จำ โอเคผมก็สมัครกันเลยดีกว่าทุกคนนี่ครับผมก็สมัครกันเรียบร้อยแล้วผมก็จะเข้ามาในหน้าเว็บนี้เลยทุกคนก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ โปรโมชั่นพิเศษนะผมวันนี้ก็จะเป็นการเติมเงินนะผมเติมเงินครบ299เมื่อไหร่ก็ได้เครดิตคูณ2ทันทีนะทุกคนก็ ว่าไปนะทุกคน โอเคก็เติมเงินนะผมครบเนี่ยผม299แล้วผมจะได้เครดิตคูณ2นะครับผมแล้วกดรับทราบไปเลยครับผมตอนนี้ก็ นี่ครับผมประมาณนี้นะทุกคนก็ สมมติน้องเติม300ก็ได้600นะครับทุกคน โอเคก็ มาทุกคนก็จะประมาณนี้นะทุกคนก็ ID ก็จะมีประมาณนี้แล้วทุกคนสำหรับใครที่อยากได้ ID ไหนก็จัด ID นั้นเลยนะครับทุกคนก่อนอื่นนะผมเราต้องไปเติมเงินกันก่อนนะผมสำหรับวิธีการเติมเงินก็จะเป็นการเติมเงินแบบ การเติมเงินเว็บนี้ผมก็จะเป็นการเติมเงินแบบสองหัวนะทุกคนนี่ฮะเห็นปะ นี่นะผมใครที่เติมเงินไม่เป็นก็สามารถดูคลิปตรงนี้ได้นะทุกคน มันมีสอนเติมเงินอยู่นะทุกคนก็ เอาลิงก์นะผมใส่ตรงนี้นะทุกคนโอเคไปดูวิธีการเติมโค้ดกันก่อนเลยนะทุกคนวิธีการเติมโค้ดก็ มาทุกคนใส่ตามพี่ได้เลยนะทุกคน DID-735 นะผมแล้วกดได้เลยครับผมนี่ฮะพี่ได้100ทุกคนใครที่ได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนก็พี่ได้100นะผมก็นี่ครับผมได้100จริงๆเว้ยทุกคนเนี่ยทุกคนดูดิ นะครับผมแล้วก็มาตรง นี้ครับผมก็เรามาจะดูอะไรทุกคนอยากได้อะไรเอ้ยพี่อยากได้ ID หัวงาวทุกคน จัดเลยดีกว่าครับทุกคน โอเค ใช่ครับผม โอเคผมก็ได้มาแล้วครับสำหรับ ID หัวค้างคาวเนี่ยครับผมนี่ฮะ จะเป็นID ที่เชื่อมเฟซนะทุกคน นี่ฮะ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับทุกคนนะ โอเคทุกคนก็ตอนนี้วันนี้ก็อยู่ใน ID ที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ครับผมก็จะเป็น ID หัวค้างคาวครับทุกคนนะแล้วก็จะมีหมัดมังกรด้วยนะทุกคนก็โคตรตึงอะทุกคนเลยแล้วก็มีเสื้อเป็นเสื้อแบบ เขาเรียกอะไรนะครับผมโคตรเท่ นะทุกคนก็สำหรับ ID นี้น่าจะมีปืน7นี่ครับผมมีปืนอัพเลเวล7ด้วยหนึ่งกระบอกนะทุกคนนี่ครับผมแล้วก็จะมีท่าอันนี้จะเป็นท่าแบบสีแดงนะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้ดีแบบนี้นะผมก็เดี๋ยวพี่เอทิ้งใต้คลิปนะทุกคนก็ลองมาจัดกันดูได้ทุกคนให้ตึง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 ทุกคน แล้วผมก็ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวหน่อยคลิปหน้าทุกคนนะ